ครัวคุณต๋อย สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่รายการ
ครัว
ครัวคุณ
ครัวคุณต๋
คุณต๋
ต๋อยครับ
อยครับ ขอบคุณมากๆครับวันนี้อย่าไปไหนผมมาแนะนำร้านอาหารอร่อยอร่อยจริงๆนะฮะร้านนี้เก่าแก่มากมีอายุมาประมาณ
ครับ
เจ็ดหมื่น กว่าปี
ว้ายยังไม่ถึงยัง
เยอะไปเยอะไป
เก่าเกินมา
ไม่ถึงยังไม่ถึงเข้ารุ่นสองแล้ว
เยอะ เข้ารุ่นสอง ห้าสิบปีนะห้าสิบกว่าปีเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวได้ทราบกันนะครับแต่ก่อนอื่นครับ
สวัสดีครับ
สวัสดีครับ
แอนนาลูกสาวคนสวยของผมวัยสิบเก้าปี
อืม
เธอเข้ามากอดเอวผมแล้วก็ถามขึ้นว่าคุณพ่อขา ผู้ชายที่ประสบความสำเร็จอย่างคุณพ่อเนี่ยต้องทำยังไงคะ
อืม
ผมก็ยืดอกแล้วก็ภูมิใจในตัวเองนิดๆแล้วผมก็ตอบเธอไปว่า ผู้ชายที่ประสบความสำเร็จ คือผู้ชายที่หาเงินได้มากกว่าที่ภรรยาเขาใช้ไงลูก
อืม
อืม แอนนาลูกสาวผมก็ถามต่อแล้วผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จล่ะคะคุณพ่อ
อ่า
ผู้หญิงที่ประสบความสำเร็จ ก็คือผู้หญิงที่หาผู้ชายอย่างพ่อเจอไงลูก
นี่มันต้องกลับกันครับมันก็คู่กันได้เป็นอย่างดีคือนี่แค่คิดในแง่บวกถ้าคิดงี้ได้ก็โอเคเลยแต่วันนี้นี่บวกสุดๆเลย
ครับ โอ้โห
อร่อยแถวนี้ที่ทำกันมาก็ทำไปทำมาก็มาจนถึงร้านนี้นะฮะมันเป็นคิวของเราที่เรามีความสุขมากที่จะได้แนะนำพวกเขาครับ
ครับ ครับ
อร่อยแถวนี้ของเราจะไปกันที่สุขุมวิท
สุขุมวิท ภัตตาคารฮั่วเซ่งฮงครับ หาง่ายครับอยู่ปากซอยสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งใกล้ๆกับสถานีรถไฟฟ้าปุณณวิถีครับหรือปักหมุดตามชื่อร้านก็จะเจอเลยนะครับคุณผู้ชม ฮั่วเซ่งฮงเนี่ยเริ่มต้นขายอาหารจีนนะครับตั้งแต่ปีพศสองพันห้าร้อยสิบ ที่อาคารพาณิชย์ย่านเยาวราชนะครับยุคแรกๆเนี่ยมีเพียงไม่กี่เมนูเองครับในรุ่นต่อๆมาลูกๆหลานๆจึงพัฒนาให้มีความหลากหลาย แต่ยังคงรสชาติดั้งเดิมไว้ครับให้ลูกค้ารุ่นเก่าแล้วก็เอาใจวัยรุ่นด้วยเมนูใหม่ๆมีทั้งสไตล์จีนแต้จิ๋วจีนกวางตุ้งอาหารไทยและซีฟู้ดแบบจัดเต็มเลยครับ เมนูที่ร้านมีเยอะเลยครับทั้งกุ้งคั่วสไตล์ฮ่องกงออส่วนไข่กรอบ ซาลาเปาลาวาขนมจีบกุ้ง ฮะเก๋าปูทะเลผัดผงกะหรี่ผัดหมี่ฮ่องกงส่วนเมนูที่พลาดไม่ได้เลยนะครับนั่นคือกระเพาะปลาน้ำแดงเคล็ดลับนะครับเขาจะอยู่ที่ ใช้กระเพาะปลาแท้นะครับคัดเกรด เอ แบบพรีเมียมเลยเพราะคำนึงถึงสุขภาพของลูกค้าเป็นสำคัญครับส่วนน้ำซุปนะครับก็ต้องใช้วัตถุดิบเป็นเกรดพรีเมียมเลยทั้งกระดูกหมูขาหมูไก่ กังป่วยหมึกแห้งเก๋ากี้พิถีพิถันทุกขั้นตอนเลยครับ นำมาต้มนานถึงห้าชั่วโมงด้วยกันนะครับจากนั้นก็ปรุงรสครับเพื่อให้ได้รสชาติที่กลมกล่อมโดนใจทั้งหอมแล้วก็ทั้งนุ่มเลยครับ กินร้อนๆนะคุณผู้ชมรับรองไม่มีเหลือครับ ภัตตาคารฮั่วเซ่งฮงสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งนะครับเปิด สิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มปัจจุบันสิบแปดสาขามาอยู่ในรายการเลยครับ
โอ้โหจัดเต็มขนาดนี้คุณผู้ชมน่าชื่นใจนะครับขอบพระคุณเจ้าของร้านนะครับเอาของมาให้เราและนั่งอยู่ในสตูนะคร
พี่มุ้ยนะคั
บ
นี่ครับ
รับคนกลางเลย
สวัสดีครับ
คนกลางนะครับแล้วทั้งสองท่านนั้นก็เป็นเชฟเชฟเนี่ยอยู่กับเรามานานมากแล้วนะครับเพราะว่าเราให้กินยาไว้ครับ
ครับ ครับ
ไม่ไม่ใช่
ไว้ตื่นเช้ามางงโอ้ยเอาไปเอายาที่ร้าน
<laughs> โอ้ ไม่ใช่ไม่ใช่ไม่ใช่
ตรงกลางนี่คือเจ้าของร้านใช่ไหมอา
ใช่ครับ
ใช่
ซ้ายขวานี่คือเชฟ
ครับ
ฮะ
อารู้ไหมครับสองคนนี้ไม่ใช่เชฟธรรมดา
ทำไมครับ
ทำไมอ่ะ
เขาคือเชฟบะแตก
<laughs> ไม่ใช่แล้วคนละเรื่องแล้ว
ไม่ใช่ คุณจะบ้าแล้วพี่เขาทำกับข้าวให้เรากิน
คนละเรื่อง นี่เขาพูดถึงเรื่องนี้ขึ้นมาผมต้องชิมให้ท่านผู้ชมก่อนเลยอืม
กระเพาะปลาเขาอะ นี่คือภัตตาคารฮั่วเซ่งฮงนะครับคุณผู้ชมครับรอ
โอ้
ไม่ใช่ร้อนนะมันอร่อยจริงๆฮะ อร่อยจริงๆคุณอ๋อ
คุณผู้ชมคุณผู้ชม
คุณอ๋อลองดิ
ดูควันดูควัน
อือหือ
ดูควันหนูให้ดูควัน
อือหือ
ดูควันคุณผู้ชมควัน
เดี๋ยวผมผมแมนแมนไปหานมนมจีบเอา
ร้อนมากอ่ะดูดิ
ผมผมเล่าอย่างนี้แล้วกันว่ามันนานแค่ไหนแล้ว ที่ท่านไม่ได้กินกระเพาะปลาที่ก็ทำให้แบบครบสูตรแบบนี้
ฮะ
มันยังมีเหลืออีกกี่เจ้าที่เอากระเพาะปลาไปทอดกับน้ำมันมะพร้าวแล้วทอดทีเดียวทอดทีเดียวจริงๆหรือเปล่าเชฟถามจริง
ใช่ค่ะ ใช่
ถามจริงจริงป่ะ
จริงค่ะ จริงค่ะ
จริงนะ
พอครั้งเดียวเลย
โอ้โหจริงนะจริงสิไม่แน่นะแน่
จริงสิ อันแน่สิ
ไม่ใช่เพลงครับไม่ใช่
สิ เอา
ไม่
เพลง
ไม่ใช่นะครับ
ยั่วนะ
ไม่ยั่วสิ
ไม่ยั่วสิ
มันอร่อยตรงนี้ท่านผู้ชมไม่ต้องแล้วพอพอพอ
ทำอวดดีโอ้ไม่ต้อง
มันอร่อยจริงๆคือมันเป็นความลงตัวแบบอร่อยแบบสุดๆเลยแล้วก็ทุกๆอย่างทุกๆเมนูของเขานี่อันนี้เขาเรียกอะไรหมี่ซั่วใช่ป่ะ
ไม่อันนั้นคือขาห่านอบหม้อดินอ๋อมี
นี่โอ้โหพูดถึงหมี่ไปขาอ่านออกมาด้วยเดี๋ยวมันเบี้ยงเลยนี่คนนี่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 
นี่พี่เอาพูดถึงนี้ ขาห่านต้อง
ดูผัดหมี่เขาดิ
ไม่ได้ผมเห็นผมต้องกินนี่ก่อน
คุณผู้ชมครับนี่คือสาขาที่เราพูดถึงนี่คือฮั่วเซ่งฮงสุขุมวิทหนึ่งร้อยหนึ่งนะ
หนูชอบกินตีน
นี่
แต่คุณผู้ชมเห็นแบรนด์นี้นะจะเต็มทั่วประเทศแล้ว นะครับปัจจุบันก็ย้ำนะสิบแปดสาขาเปิดสิบโมงเช้าถึงสี่ทุ่มอร่อย
อือหือ อร่อยจริง
อร่อยมาก
อืม พวกเธอสองคนที่เป็นเชฟควรดีใจนะ ที่เขาให้เธอกินยาไว้ตลอดเธอถึงได้อยู่กับเขาอืม
ไม่ใช่ไม่ใช่ ไม่ใช่เขาอยู่ด้วยความรักกัน
ไม่เชื่อผมไม่เชื่อให้กินยาแน่นอน
เขาอยู่ด้วยความรัก
ให้กินยาแน่นอนถ้าคนสมัยก่อนเขาเรียกอะไรรู้ไหมเขาเรียกกินฝิ่นกินฝิ่น
กินแล้ว โอ้ยเขาอยู่ด้วยความรักรักในรสชาติอาหาร
อือหือมันอร่อยหมดเลยอ่ะ
อร่อยมากฮั่วเซ่งฮงไว้ใจได้เลยแบรนด์นี้ถ้าเห็นนะ
โอ้โหมันอร่อยแบบเหลือเชื่อเลยถ้ามันจะมีตั้ง
อ่ะเยอะ
สิบหกสาขา
เยอะ
สิบแปด
กินตีนไหม
สิบแปดเลยเหรอ
สิบแปดครับ
สิบแปดสาขา
สิบแปดครับกินอะไรนะ
กินตีนห่านไหมครับผม
อย่าเว้นวรรคดิ
<laughs> เอออย่าเว้นวรรคเลยเขาพูดติดกันนะ
อืม
อย่าพลาดก็แล้วกันนะฮะและข้อดีคือเปิดสิบโมงแล้วปิดตั้งสี่ทุ่มสบายสบายสิบแปดสาขาโทรไปสั่งก่อนก็ได้อยู่ใกล้ตรงไหนก็เอาตรงนั้น
ครับ
พักตรงนี้สักครู่พบสิ่งน่าสนใจก่อนแล้วเดี๋ยวพบกับช่วงต่อไปของรายการสักครู่เดียวครับ
ครับ
ข้าวผัดกระเทียมซี่โครงหมูตุ๋นครับ อร่อยจริงท่านผู้ชม
โอ้โหรสชาติทะยานขึ้นท้องฟ้าเลย
perfect พอดีเป๊ะๆเลยครับ
อร่อยเหลือเกินครับ
เรา มีความยินดีที่จะส่งมอบความสุขให้กับลูกค้าเราค่ะ
ครัวคุณต๋อย